วิทยาลัยพยาบาลศาสตร์อัครราชกุมารี เป็นส่วนงานหนึ่งของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ มีภารกิจสนับสนุนการศึกษาและการวิจัย จากความร่วมมือของผู้บริหารและบุคลากรทุกระดับ ทำให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ได้รับการประเมิน และการรับรองจากคณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ องค์กรส่งเสริมคุณธรรม เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง องค์กรคุณธรรมต้นแบบ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และองค์กรคุณธรรมต้นแบบโดดเด่น เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วิทยาลัยพยาบาลศาสตร์อัครราชกุมารี ดำเนินการรวบรวมองค์ความรู้ที่เกิดจากการพัฒนาสู่องค์กรคุณธรรมของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ประกอบด้วย ความมุ่งมั่นของผู้บริหารระดับสูง ที่ประกาศเจตนารมณ์ร่วมกับตัวแทนบุคลากร เพื่อขับเคลื่อนสู่องค์กรคุณธรรม การยึดถือปฏิบัติคุณธรรมหลัก ห้า ประการ ที่รวบรวมจากการประชุมเชิงปฏิบัติการ และประกาศใช้โดยผู้บริหารราชวิทยาลัย ได้แก่ ความมีวินัย ความรับผิดชอบ ความสามัคคี ความพอเพียง ความมีจิตอาสา การดำเนินการตามแผนขับเคลื่อน การเป็นองค์กรคุณธรรม ของวิทยาลัยพยาบาลศาสตร์อัครราชกุมารีหลากหลายโครงการ คณะทำงานขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรมที่มีประสบการณ์และองค์ความรู้ การเสริมสร้างขวัญและกำลังใจให้กับบุคลากร ด้วยการเชิดชูเกียรติผู้ปฏิบัติงานดีเด่น และหน่วยงานดีเด่น ด้านการส่งเสริมคุณธรรมหลัก การสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการส่งเสริมคุณธรรม การเผยแพร่องค์ความรู้และผลสำเร็จของการดำเนินกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม วิทยาลัยพยาบาลศาสตร์อัครราชกุมารี ยึดมั่นพัฒนาสู่องค์กรคุณธรรมอย่างยั่งยืนต่อไป